คำเตือน ในวิดีโอนี้ถูกสร้างเพื่อความบันเทิง อาจมีคำหยาบคาย
และ
และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้จักรยานเฮ้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ หากมีข้อผิดพลาดในการเล่น การกระทำที่ไม่ไม่สบายใจ พวกเราขออภัยมาณที่นี้ด้วย ทุกการเล่นผิดพลาด เราจะอัปเดตแก้ไขให้ที่ description ใต้คอมเมนต์นะครับ
燃えるバディファ
สวัสดีครับ
ครับกบ
พบกับ
เกม
การ์ดแดงวันนี้จะมาถ่าย
บอย
list ที่มากับ S B T ศูนย์หนึ่ง นะ
อ่า
เป็น Angel World สายก็พังยังกี้
เรียกว่า deck ที่ติดมาด้วยเนาะ
นี่อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ flag ที่แถมนะ อันนี้เป็น flag ของเราเองที่มีอยู่แล้วนะ แต่ในตัวกล่องก็มี flag ให้อยู่แล้วนะ เป็น flag ของของ Legend World นะ เป็น flag ปกตินะ
แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยว buddy เดี๋ยวบอกทีหลังนะ monster ตัวแรกจอมบัตรมิชิไตล่าโดกาไซอุตนั่นเอง skill ของมันก็คือ Thunder มากัดใบนี้โจมตีเข้าฮิตหรือว่าทำลาย monster คู่แข่งสำเร็จมันจะยิงอีก สอง แล้วก็เราจะได้ฮิวสองตีได้ครั้งเดียวมีสองคีตีหกพันที่มันเก่งก็คือ call cost มัน call cost มันคือนำการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบลง drop แล้วก็จ่ายหนึ่งด้วยหนึ่ง gauge ของคู่แข่งแล้วก็จ่ายด้วยหนึ่งเลือดของคู่แข่ง
อาหาป้นนะฮะ
ใช่ใส่ไปสี่
ตัวเก่ง
ตัวต่อไปเทพธิดาข้างกออีลิทอ่ะ call cost คือจ่ายด้วยหนึ่ง gauge ของคู่แข่ง แล้วก็มี skill ที่ตัวคือคู่แข่งไม่สามารถ call monster จากช่อง drop ได้ มี skill เมื่อทำการโจมตีหากการ์ดในช่อง gauge ของคู่แข่งมีหนึ่งใบหรือต่ำกว่าคู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดบนมือตัวเองหนึ่งใบ
ตัดเกมอีกแล้ว
ใช่ตีได้ครั้งเดียวมีสองคีตีหกพันตัวต่อไปจอมทุบไดแพน skill คือเมื่อเข้าสู่สนามนำการ์ดใบบริสุทธิ์ของคู่แข่งเข้าช่อง gauge คือชาร์จให้ฝ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็นำการ์ดใบบริสุทธิ์ของกองเราสองใบเข้าช่อง gauge ก็คือชาร์จอีกฝ่ายหนึ่งชาร์จเราสองจากนั้นถ้ามีกอเจงกี้ใบอื่นบนสนามจั่วอีกหนึ่งไม่ติด once per turn เลย ไม่มีตัวนี้ gauge มันไม่พอเลยนะยังกี้อ่ะอ่ะตัวต่อไปจอมเพี้ยนกิฮิฮิเลอาที่ใช้วนนะ เป็น skill act เลือก monster กอเจงกี้ที่มีไซส์ต่างกันไม่เกิน สอง ใบจากช่อง drop ที่ไม่ใช่ตัวมันเองนะจ่ายหนึ่ง gauge เลยการ์ดใบนี้แล้วก็นำการ์ดที่เลือกขึ้นมือรีจากช่อง drop มา
โอ้ไม่ติด once per turn ด้วย
ไม่ติด once per turn ครับ อ่ะ ตัวต่อไป คนยักษ์จอมโฉดเกตเอาเกต call cost คือจ่ายด้วยหนึ่ง gauge ของคู่แข่ง แล้วก็ skill คือเมื่อเริ่มต้น attack phase ของเราอ่าหากการ์ดในช่อง gauge คู่แข่งมี หนึ่งใบหรือต่ำกว่า จนจบ turn นี้การ์ดใบนี้ได้รับ double attack มีสองคีตี สี่พัน แล้วก็อีก skill คือเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายสำเร็จทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งได้เลยหนึ่งใบ
ทำลายการ์ดเลยนะฮะ
ทำลายการ์ดเลยเก่งมาก
เลือกได้เลยนะทำลายอะไร
ตัวต่อไปเป็น monster ตัวสุดท้ายนะ จอมตัดกระดูกซาคิเลออส skill คือเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามนำการ์ดทุกใบในช่อง gauge ของคู่แข่งกลับเข้ากองการ์ด
อืม
แล้วก็เราเราสับกองการ์ดคู่แข่งนะ และนำการ์ดใบบริสุทธิ์ของกองการ์ดคู่แข่งสองใบเข้าสู่ช่อง gauge คู่แข่ง หากการ์ดในช่อง gauge คู่แข่งถูกนำกลับเข้ากองด้วยความสามารถนี้เราได้เลือดอีกสอง
เลยสองอีก
ใส่ไปตัวเดียวพอ เพราะว่ามันไม่มันใช้บ่อยมันก็ไม่ได้ดีอะไรนะ
อ่า
ก็แล้วก็ส่วนเรื่อง buddy เนื่องจากไอ้การ์ด monster ที่จำเป็นที่มันมากับ S B T ศูนย์หนึ่งเนี่ยมันต้องใส่ C หมดเลยนะ ไม่ว่าเนี่ยใส่ C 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 ใส่สี่ไม่รู้จะเอาตัวไหนเป็น buddy ก็นอกจากตัวนี้แหละ ก็เลยเอาไอ้ตัวเนี้ยมาเป็น buddy ไปก่อน
ไปแทนเนาะ
buddy
คร่าวๆ
ถ้าใครมีใบอื่น
อืม
เพิ่มหรือเกินมาก็เอาเป็น buddy แทนตรงนี้ได้
ใช่ แล้วแต่ชอบเลย buddy อ่ะ มาในโซนของเวทมนต์บ้างนะ ใบแรกเป็นใบนี้สรรพสิ่ง is mine เป็นการ์ด search ต้องใช้นะ จ่ายหนึ่ง gauge นำก็อดแยงกี้ที่เป็น monster หรือ item จากกองการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบ
อืม
ใช้ได้ครั้งเดียวต่อ turn ใบต่อไป วิวาทะอมตะร่ายการ์ดใบนี้ได้ถ้ามีก็อดแยงกี้อยู่บนสนามเท่านั้นนะ จ่ายสอง gauge อีกฝ่ายทิ้งมือหนึ่งเราได้จั่วสอง
อ่า ไอ้ใบนี้แหละเก่งมากเลย
ใช่ใบนี้ก็เก่ง อ่ะ ใบต่อไป ล้อมั่วซั่ว cast cost ทำลายก็อดแยงกี้บนสนามหนึ่งใบ แล้วก็จ่ายหนึ่ง gauge เป็นเคาน์เตอร์นะ มีสอง skill ให้เลือก skill แรกคือทำลาย monster บนสนามคู่แข่งไม่เกิน สอง ใบ ถ้าทำลายได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ อีก skill คือถอด soul ทุกใบจาก monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ ใช่ ถอด soul monster หนึ่งตัวทั้งหมดเลย
อืม
skill อ่ะ ใบต่อไปเป็นการ์ดเซตนะ ขับเฉพาะสมาชิกเซนโนจินเป็นการ์ดเซต skill ตอนเริ่มต้น main phase เลือกทิ้งการ์ดบนมือเขาและเราได้จั่วหรือตัด gauge เขาหนึ่งแล้วเราได้ชาร์จสองอ่าใช้ตอน main phase ฝ่ายตรงข้าม อ่ะ แล้วก็ใบต่อไป
เห็นกันบ่อย
ใบ main ใบนี้ต้องใส่นะ เพราะว่าก็อดยังกี้อ่ะมันมาสายตัดเกมขนาดเนี้ย
อืม
มันก็ต้องตัดให้สุด
อ่า
ก็ต้องมี Royalty ใส่ไปสาม
อืมเป็นไงคือเจอ deck ไหนก็กลัว deck การ์ดนี่เป็นนี้หมดแหละ
ใช่ อ่ะ ต่อไป Shield Break บางคนอาจจะไม่เคยเห็น
ใช่
การ์ดเก่าเนาะ
มันมีค่า cost นะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็น skill ที่เก่าแล้ว แต่ปัจจุบันนะเขาแก้เทคใหม่แล้ว คือมันไม่มีค่า cost
อ่ามันเออ
มีสอง skill คือ skill แรกคือนำเวทมนต์บนสนามคู่แข่ง ไม่เกิน สอง ใบบนสนามนะ เอาไว้เข้าใต้กองเลย
โอ้โห
เก่งมาก The End Ruler เลยเนี่ย
ใช่เตะได้เลย
แล้วก็อีก skill คือเป็นเคาน์เตอร์อ่า monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบได้รับ power ลบสองพัน แล้วก็ลบหนึ่งคีมีประโยชน์เพราะว่ามันไม่ต้องจ่าย gauge
อืมจำไว้นะว่าใบเนี้ยไม่จ่าย gauge อะนะ
อ่ะใบต่อไป พิธีอัญเชิญทวยเทพอันนี้ก็เป็นการ์ดเก่าเหมือนกัน อันนี้น่าจะใช้ใช้อีกยาวๆอ่ะใบเนี้ยจ่ายหนึ่ง gauge หนึ่งหน่วย จั่วการ์ดหนึ่งใบ ถ้าสวมใส่อาวุธอยู่จั่ว
จั่วอีก
อ่ะใบต่อไป การเติมพลังขั้นสูงสุด อันนี้ใส่ไปใบเดียวเพราะว่าเอาไว้เป็นทางเลือกเฉย
อืม
คือจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย cast cost มานะ แล้วก็ชาร์จสาม gauge เลย ก็คือเอาไว้เป็นทางเลือกเผื่อบางทีเรา combo ไม่ขึ้นไอ้นี่ขึ้นก็ยังดีได้ชาร์จหน่อย
ใจน้อยแต่ได้เยอะ
อ่ามันเป็นเคาน์เตอร์ด้วยไหม
อ่ะใบต่อไปเจลิกแกมบิดนั่นเองใส่ได้แค่ใบเดียวในทุก flag ที่ใส่ได้
อ่า
skill คือนำ monster บนสนามของเราทุกใบกลับขึ้นมือ
ทุกใบ
ไม่ติดบนเบอร์ turn ไม่ติดอะไรเลย
โอ้โห
ถ้าใส่สีนี่สนุกใบต่อไปเจลิกเหมือนกันเป็นทางเลือก Time Cell
อืม
ร่ายการ์ดนี้ได้ถ้าเรามีเลือดเท่ากับ สาม ต่ำกว่าไม่ต้องจ่ายค่า cast cost นะ cast cost คือจ่ายสอง gauge สองเลือดจั่วสองใบ อันนี้เป็นทางเลือกเฉยๆเผื่อแบบมือมันไม่ค่อยดีเลย เราได้การ์ดเอามี gauge เหลืออยู่แล้วอ่ะใช้ Time Cell ไปอ่ะต่อไปเป็น item นะ Sky God Jacket Equip Cost คือนำ God Yankee จากช่อง drop เราเข้า soul การ์ดใบนี้แล้วก็จ่ายด้วยหนึ่ง gauge คู่แข่ง
อ่า
มี penetrate สองคีตีเจ็ดพัน
โอ้ยโคตรแรง
ใส่ไปสอง
ตีแรงมาก
item อ่ะ ใบต่อไปเป็น Impact Impact คือใบนี้จอมหมัดลงทัณฑ์ หมัดระเบิดเคลาฟนอต
โคตรเท่
ร่ายการ์ดใบนี้ได้ถ้าอีกฝ่ายเลือดเท่ากับห้าหรือต่ำกว่า และเราบนสนามเรามีก็อดยังกี้นะ จ่ายหนึ่ง gauge
อืม
ในส่วนของการแนะนำนะ คือที่ที่อยากแนะนำก็คือ ไอ้เชดเบรกอันเนี้ยคือพี่ใช้อยู่นะ แต่ถ้าอยากแนะนำใบนี้ด้วย ใบนี้คือนัคเคิลไลท์เทียมทานอ่าและกับนี้ได้ถ้ามีก็อดแยงกี้อยู่สนามเท่านั้นจ่ายหนึ่ง gauge ยกเริ่มตีฮิวหนึ่งยิงหนึ่งก็คือใบเนี้ยถ้าน้องอยากเปลี่ยนอ่ะพี่แนะนำให้เปลี่ยนกับเอาเชลเบรกออกแล้วก็ใส่ใบนี้ไปแทนสองใบ เพราะว่าเชลเบรกเนี่ยมันเป็นมันลบคีย์นะ แต่อันเนี้ยมันยกเลิกการโจมตีเลย
อืม
เอาไว้เป็นทางเลือก
ได้ยิงเลือดด้วยแล้วก็ฮิวด้วย
ก็อันนี้ไว้เปลี่ยนกับอันนี้นะ ก็ใบต่อไปที่อยากแนะนำคือ Impact อ่ะอาจจะใส่เพิ่มอีกใบหนึ่งให้มันเป็น สาม ใบใน deck ให้มันขึ้นมือหน่อยก็ได้ ถ้ามันไม่ค่อยขึ้นนะอาจจะใส่อาจจะใส่เพิ่มไป อ่ะโอเค อ่ะก็ list ของ Deity Yankee ที่พี่ใช้อยู่ก็จะประมาณนี้นะ
ถ้าเจอเด็กมันเก่ง
มันจะเป็นแนวสายตัดเกม ตัด gauge ทำลายบึ้มมอนเขาแล้วทีห้าม call มอนเกิน สาม ตัวอีกตัดเกม อันนี้ก็จะเป็น list ที่ใช้แบบไม่นับการ์ดเสริมแนะนำอะไรอย่างนี้นะ น้องๆก็อาจจะเอาไปปรับแต่ง
เพิ่มลดอืมอะไรก็ได้อืม
เพิ่มลดบางอย่างเอ้ยพี่อันอันนี้ไม่ได้เยอะไปอาจจะลดแล้วใส่การ์ดกันเพิ่มก็ได้ไปเล่นกับเพื่อน
เพราะว่า list พวกนี้มันไม่อาจมันก็อาจจะแบบใช้กับ deck บาง deck ไม่ได้ก็ต้องปรับเอา
มันมันไม่ตายตัวนะ เราอาจจะใส่แล้วที่ไปสี่ก็ได้เวลาเจอบาง deck
อ่าใช่ครับผม
ก็ลาไปก่อนนะฮะ เจอกัน list ต่อไป
ก็สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
วุ้ชัว